ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 โคตรเซฟเทพแบบไม่ต้องใช้มือ อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับ 10 แคสเปอร์เผลอออกนอกกรอบลักลอบเตรียมชิปข้ามหัวแต่ไปไม่พ้นตัวเจอเซฟด้วยหัวเต็มที่ซึ่งหลังจากเซฟดอกนี้พี่แกก็มีอาการวิงเวียนเหมือนจะอาเจียนเพราะโดนเข้าไปเต็มหน้า พาราอยู่ไหนเอาไม้เขาหน่อยนะครับ อันดับ 9 ยิงยาวเข้ามาถ้าจะไม่ดีมือนี้คงไม่ใช้เล่นใหญ่จัดเต็มกระโดดถีบตวัดปัดออกไปได้ใจคนดูบอกยังดีที่พี่ปัดได้หากตุงตะข่ายคำด่าว่าควายมีมากมายแน่นอน อันดับ 8 มากันที่เปล่าเปลี่ยวอารีนาซัดมาจากครึ่งสนามข้ามโลกาย้อยมาจะเข้าเอาหัวสกัดมงปัดออกไปไม่รู้โชว์ใครมองออกไปแม่ก็มีแต่เก้าอี้ อันดับ 7 เสด็จยิงวิ่งเยี่ยงจรวดบอลพุ่งพรวดมาแรงโกแม่งจะล้มโน้มตัวไปก่อนย้อนสอนยกตีสกัดปัดออกไปไม่รู้ฟลุกหรือตั้งใจวอนแฟนๆชาวไทยตัดสินใจกันเอาเองนะฮะ อันดับ 6 กระดกจากซ้ายย้ายเข้ามาถลาไปมงหวังส่งให้เข้าเหมือนว่าวไม่โดนบอลกระโจนเข้าหน้าผากถากไปอีกทางไม่เข้าประตูโกร้องกูนี่ไงโกใช้สมองโว้ย อันดับ 5 ตักข้ามายกขาเกี่ยวเดี๋ยวจะชีพแต่ไวพริบโกเขาไวกลับตัวไปเตะตรงเส้นยาแดงพาแตดพา MESSI ขยี้ตาร้องไอ้หยาแม่งทำได้ไงวะไอ้เฮีย อันดับ 4 พี่แกกดหมดหลอดหวังหยอดใบไม้ร่วงโชว์ความเทพเจอเซฟแบบโคตรโหดกระโดดมงออกแล้วบอกมึงยังเลเวลอ่อนนะควรย้อนไปฟาร์มให้เทพแบบนี้กูเซฟสบายสบาย อันดับ 3 หยอดข้ามระยะไกลโผไปมงเช็ดคานคนยิงอุทานเช็ดเข้โชเท่ปัดอีกดอกบอกแค่นี้ยังจิ๊บจ้อยหอยหมาไม่ได้ขนามือผมเลยเฉยเฉยชิวชิว อันดับ 2 มาถึงซัดยัดข้ามแกเล็กซี่หนีสิ่งมีชีวิตเตรียมสถิตตะข่ายกลายเป็นว่าได้แค่คิดเพราะเจอสกิดด้วยตีลังกาพยามาทยานมาเตะข้ามเส้นเห็นแล้วเสียวเยี่ยวเหลืองกันเลยครับดอกนี้ อันดับ 1 นี่ความเท่เต็ม 10 ขมิบดากยากที่จะเลียนแบบแทบไม่เคยเห็นเมื่อพี่แกเล่นโดดใช้ขาตวัดบอลมาเหมือนง่ายได้ใจเอาอันดับ 1 ไปไม่มีใครค้าแน่นอนแม่บังออนรับประกัน
และนี่ก็คือขอบสนาม Top 10 หากใครดูและชอบใจ ชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม